สวัสดีครับก็วันนี้ ก็ หลายๆเรื่องหลายๆราวที่พวกเราติดตามทางข่าวสารนะ ช่วงนี้ก็ที่ตามเยอะหน่อยก็จะเป็นเรื่องของโควิด -19 นะครับ ครับตอนนี้ประเทศเราประสบปัญหาเรื่องโควิด -19 แล้วก็หลายๆหน่วยงาน นะครับก็ประสบปัญหาตรงที่ว่าบุคลากรเนี่ยไม่พอ แต่ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขของอำเภอจังหวัดตำบลจะวางแผนจัดการยังไง วันนี้ก็อยากจะมาเป็นกำลังใจ ผ่าน ทีมงานหนุ่มหน้ามนคนอีสานนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆอสม เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยอาสาสมัครดินแดนนะครับรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ พวกพี่ๆพยาบาลชุดขาว ที่ดูแลผู้ป่วยโควิดแล้วก็น้องๆอาสากู้ภัย ทั่วประเทศไทยเรารวมถึงจังหวัดระยองและอำเภอนิคมพัฒนานะครับที่ออกไปรับ ผู้ป่วยต่างๆส่งตามสถานที่ รักษาตัวรวมมาถึงที่พักคอยนะครับพวกเขาเหล่านี้เนี่ย เสียสละเวลาครับ เอาเวลาที่ตัวเองจะต้องพัก อยู่กับครอบครัว จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานแล้ว เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไม่ได้หยุด เพราะคำว่าวันหยุดเนี่ยพวกเขาสะกดไม่เป็น นะครับเขาสะกดเป็นอย่างเดียวคือว่าประชาชนพี่น้องในเขตแต่ละต่างที่เขาอยู่เนี่ย ต้องได้รับความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่งานป้องกันอาสาสมัครกู้ภัยนะครับ ที่จะออกฉีดยานะครับฉีดยาฆ่าเชื้อต่างๆตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย ยังไงแล้วก็พวกผมทีมงานคนหลังเลนนิคมพัฒนารวมถึงทีมงานหนุ่มหน้ามนคนอีสานนะครับขอเป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆทุกท่านนะครับ สู้ๆต่อไปนะพี่นะก็ยังคงต้องอยู่กับ โรคนี้เชื้อโรคนี้ ไปอีกนานนะครับยังไม่มีทีท่าว่าจะเบาลงหรืออะไรลงเพราะทุกวันนี้ยอดแต่ละวัน เพิ่มขึ้นทุกวันทั้งเพิ่มขึ้นทั้งมีผู้เสียชีวิตนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกพี่เขาเหล่านี้ด้วยนะฮะเจอที่ไหน ก็ให้กำลังใจกัน เพราะวีรบุรุษพวกนี้ เราไม่รู้หรอกเขาอยู่ที่ไหน เพราะเวลาเขาแต่งชุดแล้วเนี่ยชุดมันจะคุมหมด ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลอาสาสมัคร เจ้าหน้าที่งานป้องกันเทศบาลและหน่วยงานต่างๆที่เขาออกฉีดยาเนี่ยนะครับเป็นกำลังใจให้กันฮะ มีอะไรก็อย่าไปตำหนิอะไรเขามากนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขา และใครจะไปช่วยพวกคุณ นะครับขอบคุณครับ